ในคดีอาญานะครับที่จำเลยจะต้องประกันตัวออกมาชั่วคราวนะครับ แล้วเอาเงินเนี่ยไปวางประกันที่ศาลหรือประกันเป็นหลักทรัพย์นะครับก็เรียกว่าหลักทรัพย์บ้างประกันเงินสดบ้าง นะครับ แล้วถามว่าถ้าคดีถึงที่สุดแล้วนะครับ เราจะขอคืนเงินประกันเหล่านั้นได้หรือไม่นะครับ มันจะแยกออกเป็น2กรณีนะครับ กรณีที่1นะครับเราไปเช่าหลักประกันกับนายประกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าคดีถึงที่สุดเราไม่สามารถขอคืนได้นะครับ แต่ถ้าเป็น เงินสดนะครับ เป็นหลักทรัพย์เอาประกัน นะครับ เอาไปประกันต่อศาลนะครับ เมื่อคดีถึงที่สุดแล้วนะครับ เมื่อหากว่า จำเลยเนี่ยพอใจในคำ ตัดสินของศาลนะครับ หรือว่า เอาพูดง่ายๆนะครับ ว่าคดีเนี่ยถึงที่สุดแล้วไม่มีใครอุทธรณ์นะครับ ญาตินะครับ ถ้าหากว่าจำเลยนะครับเข้าไปติดคุกอยู่ในเรือนจำนะครับ ญาตินะครับหรือนายประกันเนี่ยก็สามารถ ทำคำร้องนะครับ ขอคืนเงินประกันเหล่านี้ได้นะครับ ถ้าหากว่าจำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลรอลงอาญาหรือไม่สั่งจำคุกนะครับพูดง่ายๆก็สามารถไปขอคืนเงินประกันดังกล่าวได้เช่นเดียวกันนะครับ การประกันเอาไว้เนี่ยก็คือ ประกันเผื่อไว้ว่าหากจำเลยเนี่ยนะครับ อยู่ในระหว่างพิจารณาคดีเนี่ยครับจำเลยหลบหนีนะครับ เงินประกันเหล่านั้นนะครับศาลจะริบเอาไว้